สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแพทนะคะ กับช่อง pimpatty ค่ะ คลิปนี้นะคะก็ยังจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเบบีน้อยของเราอยู่นะคะ ทุกคนก็ 9 เดือนแล้วใกล้คลอดเข้ามาทุกวันยังไม่ได้เตรียมของกระเป๋าไปคลอดเลย เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไปช้อปปิ้งที่ร้าน Baby Gift สาขาใหม่เดี๋ยวขึ้นทางด่วนไปแป๊บเดียว เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน นี่เลยบอกเลยว่าเดินทางแบบสะดวกมากๆเลยนะคะ ดูสิที่จอดรถแบบเยอะมากๆ ไม่ต้องแบบแย่งใครนะคะ แล้วก็ยังมีที่จอดรถข้างใน ถ้าแบบฝนตกอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบไปจอดข้างในได้ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกันค่ะ อ้าวเกตเกตมาถึงพอดีเลยนี่
ฮัลโหลมาถึงพร้อมกันเลย
ไปทำงานมาใช่ไหม
ใช่
นี่เราก็ถึงแล้วนะคะ
ไป
ร้าน Baby Gift นะคะ
ครับ
สาขา
ราชพฤกษ์ตลิ่งชันใช่ไหม
ไม่ใช่ปิ่นเกล้าราชพฤกษ์
ปิ่นเกล้าราชพฤกษ์โอเค
ใช่ โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะนะคะ
ไป โอเค
สวัสดีค่ะ
พี่หมวยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อยากจะบอกว่าเป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับ
พี่หมวยมาสักพักแล้วเพราะว่า
เพราะ ตั้งแต่รู้ว่าท้องก็คือดูแต่ คลิป Baby Gift ก็จะเจอ
Baby Gift แล้วก็เห็น
พี่หมวย Baby Gift ค่ะ
ตลอดเวลา
รู้ว่าท้องคือเขาอะดูคาร์ซีทกับรถเข็นตลอดเลย
อ๋อถามก่อนเลยว่าที่รถติด
ใช่
ISOFIX ได้ไหมคะ
เจ็ดไม่แน่ใจว่ามันต้องดูยังไงที่มันจะติด ISOFIX ได้พี่หมุยดูให้เจ็ดได้ไหมนะ
ยังไงบ้างใช่
ได้เลยเดี๋ยวนี้เราไปดูกันค่ะว่าที่รถเราติดได้
ได้
โอเค
หรือเปล่า
ได้ครับ
นี่ค่ะรถจอดทางด้านนี้เนาะ
นี่
ใช่ครับ
โอเคเราเดินไปดูกัน
ค่ะ
โอเคค่ะ ตรงนี้ชัดเจนมากเลยค่ะก็คือตรงเนี้ยเขาจะมีป้ายบอกอยู่แล้วค่ะว่าเป็นรูปโลโก้เด็กก็ข้างในเนี่ยมันจะมีแกนเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือสามารถติดได้ คันนี้แบบพิเศษมากอ่ะติด ISOFIX ได้ทั้งหมด4ตำแหน่งเลยค่ะถ้าสำหรับรถแบบนี้ตำแหน่งคู่หน้าเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางของรถค่ะตำแหน่งหลังเนี่ยเวลาแบบโดนชนจากด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าจะติดตำแหน่งหลังก็แนะนำว่าให้ขยับเบาะรถเนี่ยขึ้นมาสักนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัย คือติดได้ทุกรูปแบบเลยจะเป็นแอฟริกาแบบปรับนอนราบก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ คาร์ซีททั่วไปที่ติดแบบนั่งหันหน้าหันหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่แนะนำให้ดูกันแล้วกันว่ามันมีกี่รุ่นกี่แบบนะคะโอเค
อันนี้เป็นรุ่นอะไรคะพี่หมุย
ตัวนี้จะเป็นแอฟริกาฟราเดียโกรค่ะนะคะซึ่งเป็นการติดตั้งแบบ ISOFIX ก็เขาจะมีขาด้านล่างอย่างเงี้ยค่ะเป็นขาเหล็กแบบนี้นะคะซึ่งเขาจะเกี่ยวเข้าไปกับตัวเบาะที่นั่งรถของเราจะเป็นคาร์ซีทที่มีความพิเศษมากกว่าคาร์ซีทตัวอื่นเพราะว่าเขาสามารถที่จะหมุนหันข้างแบบนี้ก็ได้หันหลังแบบนี้แล้วก็ปรับนั่งเอนซึ่งโดยปกติเด็กทั่วไปอะค่ะคาร์ซีททั่วไปจะนั่งแบบนี้
ครับ
มันจะอยู่ในท่าที่เรียกว่ากึ่งนั่งกึ่งนอน
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับเวลาเราขึ้นเครื่องบินก็จะเหมือนแบบเป็น first class
โอ
เพราะว่าเขาสามารถปรับเป็น
้
flat bed ได้ก็คือปรับเอนอย่างนี้ค่ะแล้วก็ปรับนอนราบแบบนี้ได้เลย
โอ้
ก็เป็น flat bed เหมือนเราแบบยกเตียงนอนเนี่ยมาไว้ในรถยนต์ให้กับลูกของเราเลยซึ่งช่วง
ไว้ในรถเลยอ่า
baby แรกเกิดเนี่ยเขาจะยังแบบว่ากระดูกสันหลังไม่แข็งแรงคอไม่แข็งแรงเนี่ยท่าที่ดีที่สุดสำหรับเด็กแรกเกิดคือท่านอนราบ
อ
นอน
แล้วก็ถ้าปกติคาร์ซีททั่วไปที่เด็กจะนั่งแบบว่าหันไปท้ายรถนะคะตัวเขาเนี่ยจะขนานไปกับประตูรถ
ืม อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเข้ามาตรงนี้เต็มๆ
ครับ
แล้วตั้งแต่ศีรษะปลายเท้านี่ก็อาจจะโดนกระแทกได้แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยศีรษะก็คือจะอยู่กลางลำตัวของรถ
ครับ
พอศีรษะอยู่ตรงกลางปุ๊บเนี่ยไม่ว่ารถเกิดอุบัติเหตุจากด้านไหนเนี่ยตรงกลางเนี่ยคือโซนที่ปลอดภัยที่สุดนี่เป็นตัวที่คุณพ่อเจษ
ครับ
เลือกมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะได้ยินว่าแบบเหมือนแบรนด์นี้เขาเป็นแบรนด์ที่แบบคิดค้นโดยกุมารแพทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือว่าแบรนด์แอปริก้าเนี่ยค่ะมีมา 70 ปีแล้วค่ะประธานบริษัทเขาเนี่ยมีความแบบว่าใส่ใจทุ่มเทในการแบบพัฒนาของใช้สำหรับเด็กมากๆเขาก็เลยร่วมกับ กุมารแพทย์จากโรงพยาบาลจากมหาวิทยาลัยโตเกียวอย่างเงี้ยค่ะในการ คิดขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงให้เด็กเดินทางในรถได้อย่างปลอดภัยที่สุดรุ่นนี้เนี่ยถ้าราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 42,900 แต่ว่าในร้านเราก็จะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆใช่ซึ่งเป็นรุ่นเดียวเลยที่สามารถนอนราบแบบนี้ได้แล้วตัวนี้มันจะมีคอนเซปต์อีกอย่างหนึ่งคือ grow with your baby
อ่า
อันนี้มีอายุใช้งานไหมคะ
ก็ตัวนี้จะรองรับได้ถึง4ปีน้อง 4ขวบ
4 ปี
อ่า4 ขวบ
อ๋อ
ต้องมาคู่กันระหว่างคาร์ซีทและรถเข็น
คู่กัน
ใช่จริงๆซึ่งรถเข็นเขาก็คือเป็นรุ่นนี้เลยค่ะก็คือ Optia Cushion Grace
ครับผม
คุณพ่อก็เล็งเหมือนกันตัวนี้
นี่แหละตัวนี้แหละที่พี่หมุยบอกว่าโชคดีมาก
ตัวนี้แหละ
ขออนุญาตยกลงมาจะเห็นว่าเบามากยกคนเดียวได้สบายเลย
คุณแม่ก็ยกได้นะคะ
ใช่คุณแม่ก็ยกได้อย่างคุณแม่อุ้มน้องอยู่มือนึงอีกมือนึงเนี่ยเรากดพับแบบนี้ได้เลย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
ใช่เวลากลางก็แบบอย่างนี้ได้เลยมือเดียวจริงๆของแท้
ขอลองหน่อยค่ะ
คันนี้นี่สบายมากๆกดบีบลงไปอย่างนี้นะคะ
กดยังไงคะพี่หมวย บีบอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จิ้มไปข้างหน้า
โอ้ย
เอาความ
แบบนี้
อ่า
อ่า
แล้วเวลากางก็ดึงแขนมาข้างหลัง
ดึง เดี๋ยวนะดึงอ่ะ
ฮึบ
เดี๋ยวนะ
ต้องกระชากนิดนึง
ต้องดูจังหวะมันแป๊บนึงนะเรายืนห่างเขานิดนึงอย่าไปอยู่ใกล้เพราะถ้าอยู่ใกล้เราจะไม่มีระยะให้ดึงเราอยู่ห่างเขานิดนึงแบบนี้ยื่นไปมือไปอย่างนี้ค่ะแล้วก็
อ่า อ่า ค่ะ อ่ามัน
อ่
หักข้อมือ
ต้องแบบ
า
ลงด้วย
ต้องซ้อมต้องซ้อมอ่ะ
ส่วนเวลาจะพับเราก็ไปยืน
ครับแค่นั้น
กด
อืม
ถอยมานิดนึงดีกว่าเราจะได้มีระยะ
มันต้องหักข้อมืออ่ะ
คุณพ่อลอง
คุณพ่อลองคุณแม่ตอนนี้
นี่ไง
ใช้ติดลูกนิดหนึ่ง
ต้องเป็นหน้าที่พ่อแหละว่า
ใช่ เนี่ยนะขอลองเข็นอุ้ยเข็นง่ายมากลื่น
อ่า ลื่นมาก
ลื่น
มาก
ระบบระบายอากาศดีเยี่ยมมากๆจะเห็นว่าเขาจะมีช่องรูระบายอากาศเยอะมากๆซึ่งช่องรูระบายอากาศพวกนี้จะช่วยระบายเหงื่อน้องเพราะเด็กเล็กๆเวลานอนเหงื่อจะออกเยอะพื้นมันมีไอร้อนสะสมแดดกลางวันใช่ไหมคะฟอยล์สีเงินเงินเนี่ยจะช่วยสะท้อนไอแดดไม่ให้มาสะสมที่หลังชั้นจะเป็นระบายอากาศหมดเลยแล้วเบาะนุ่มมากๆ
ครับ เพื่อนผมมาหลายคนมากเลยที่แบบทิ้งรถเข็นเลยเพราะว่า ไอ้หนักด้วยแล้วก็ลูกร้อง คิดว่าแบบไม่ยอมนั่ง
เวลาเด็กแรกเกิดเนี่ยเราจะไม่เห็นมาอยู่ข้างหลังเพราะว่าการที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเราจะมองไม่เห็นหน้าลูกลูกก็ไม่เห็นหน้าเราเด็กพอเวลาเขาไม่เห็นหน้าพ่อแม่ส่วนใหญ่จะร้อง
อ่า
พอเด็กร้องปุ๊บคนจะคิดว่าเออลูกไม่ยอมนั่งรถเข็นลูกไม่ชอบอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่เขาแค่ไม่มั่นใจ สิ่งที่เราแนะนำก็คือเราจะแนะนำให้ปรับตรงนี้ค่ะ เวลาปรับก็แค่ยืนปรับสวยๆเลยไม่ต้องก้มไม่ต้องถอดไม่ต้องอะไรเลยแล้วก็รูดมาแค่นี้สังเกตว่าแม่จะอยู่หน้าน้องละแล้วไม่ใช่แค่ก้านนะคะที่ปรับตามเราล้อก็ปรับตามเราล้อหน้าจะล็อกล้อหลังจะหมุนใช่ทำให้เวลาเราจะเข็นเดินซ้ายเดินขวาเนี่ยหมุนได้วันที่ไปคลอดจริงๆแล้วจะกลับบ้านอะสิ่งที่ต้องติดไปก็คือคาร์ซีทอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องเตรียมก็คือพวกของใช้ส่วนตัวคุณแม่
ที่นี่ก็มีหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆของใช้ลูกอะถ้าสำหรับไปคลอดที่โรงพยาบาลอาจจะไม่ต้องเตรียมเพราะว่าอย่างน้องแพทคลอดที่บำรุงราษฎร์
บำรุงราษฎร์ค่ะ
ราชครับ
อย่างบำรุงราษฎร์หรือโรงพยาบาลชั้นนำเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ของใช้ให้อยู่แล้วแล้วก็วันที่คุณแม่ไปคลอดนะเขาดูแลดีมากนะก็คือคุณแม่แทบจะแบบมีหน้าที่คอยให้นม
แค่นั้น
ใช่
แต่เราก็ควรจะมีอะไรเตรียมไปนิดนึงนะคะพี่หมวย
ใช่ใช่ ถ้าของเตรียมคลอดก็ต้องด้านนี้เลยค่ะเพราะว่าโซนนี้จะมีทั้งแบบของใช้น้องก็จะใช้ในช่วงแรกๆที่น้องคลอดใหม่ๆเลยก็จะเป็นโซนนี้เลยค่ะจะเป็นพวกผ้าห่อตัวผ้าอ้อมแล้วก็ที่ต้องเตรียมเลยก็คือพวกถุงมือถุงเท้าน้องนั่งในคาร์ซีทนะคะก็จะแนะนำว่าให้เราเตรียมชุดหมีไว้เหมือนชุด bodysuit เด็กเพราะว่านางพยาบาลห้องคลอดเนี่ยเขาจะห่อลูกออกมาให้เราเหมือนแบบเป็นดักแด้เลยอะ ซึ่งถ้าห่อมาแบบนั้นจะนั่งคาร์ซีทไม่ได้เพราะเวลานั่งคาร์ซีทเด็กเขาต้องแยกขาออกแยกขาแยกแขนออกเพื่อจะสวม belt เข้าไป
แสดงว่าถ้าไม่ได้เตรียมไปลูกเราก็โป๊กลับบ้าน
โมกลับบ้านแก้ผ้าเลยแก้ผ้ากลับบ้านเลย
คุณแม่กลับบ้านวันแรกๆเนี้ยแนะนำเลยในช่วง6เดือนแรกจะแนะนำให้เป็นเตียงเปิดข้างที่เรียกว่า side bed
อันนี้แพทก็ดูอยู่เพราะว่าเหมือนเคยดูในคลิปหลายคลิปเลยว่าถ้าเกิดเอาน้องนอนด้วยกันบางทีกลางคืนเราก็ไม่รู้ว่าแบบเราทับเขาอะไรหรือเปล่าแบบเตียงแบบนี้ก็จะแบบสำคัญมากๆ
ใช่
ครับ
ทีนี้มาถึงของที่คุณแม่ต้องเตรียมไปเองจริงๆเลยคือชิ้นนี้เลยค่ะผ้าอนามัยหลังคลอด
อ๋อ ต้องมีใช่ไหมคะ
ต้องมีเพราะว่าช่วงเราคลอดเสร็จแล้วบางทีมันจะมีน้ำคาวปลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายรูปแบบแล้วก็อย่าง
ต้องมีเลย
ต้องมีเลย
ที่โรงพยาบาลไม่มีให้อะคะ
ไม่มี
ไม่มีอุ้ยตายแล้ว
ใช่เข็มขัดพยุงครรภ์คุณแม่หลังคลอด
อืม
ซึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนแบบแผ่นแปะข้างในลดการเสียดสีสัมผัสแผลผ่าคลอดให้เราด้วยที่ไปเตรียมส่วนตัวเลยก็เช่นชุดคุณแม่ที่ใช้หลังคลอดในวันกลับบ้าน
เครื่องปั๊มนมพี่หมวยแนะนำของอะไรคะ
เครื่องปั๊มนมก็เป็นอันที่ต้องไป บางคนมีความ sensitive มากบางคน sensitive น้อยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเลยมีเครื่องปั๊มนมให้เลือกหลากหลายรูปแบบ
อย่างชุดชั้นในอะแพทยังมีปัญหาเลยว่าแบบ ชอบไม่ชอบไม่ชอบอย่างนี้เราก็ต้องมีเครื่องปั๊มนมแบบเยอะมากมายได้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกค่ะมันจะมีให้เลือกคร่าวๆเลยนะ
อ่า
3รูปแบบ
อ่า
แบบแรกคือ manual
แมนนวล
manual คือปั๊มมืออะไม่ได้ใช้เครื่อง
อ่าปั๊มมือ
ซึ่งอันนี้จะส่วนใหญ่จะแนะนำให้เก็บไว้เป็นเครื่องสำรอง
ค่ะ
อันที่2ก็คือเป็นแบบปั๊มไฟฟ้า
ค่ะ
ขนาดก็จะมีทั้งแบบพกพาได้กับพกพาไม่ได้
เคยดูอยู่ใช่
กับแบบที่3เดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตกันนะก็คือจะเป็นแบบใส่เข้าไปในชุดชั้นในเป็นแบบว่าไม่มีสาย
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็สำหรับคุณแม่แบบโปรหน่อยแล้วหลักการในเรื่องเครื่องปั๊มนมเนี่ยเขาจะเป็นการเอาความแรงกับความเร็วมา
อืม
อือหือ
ผสมกันื
อ ม
อย่างเครื่องนี้กับเครื่องนี้จะเป็นของเกาหลีเหมือนกัน
ค่ะ อ่า
ครับ
ก็คือสามารถตั้งค่าได้เลยว่าจะเอาแรงระดับไหนตั้งแต่ระดับ1ถึง15
อืม
ความเร็วตั้งแต่ระดับ1ถึง5เพราะฉะนั้นเราอาจจะตั้งค่าที่แบบ
อืม
ความแรงเบอร์1ความเร็วเบอร์1หรือความแรงเบอร์1ความเร็วเบอร์5แบบนี้
ครับ อ่า
อ่า
ก็ได้แล้วเราก็ค่อยๆปรับไปโดยที่ช่วงแรกๆเนี่ยเราจะแนะนำให้ตั้งค่าในระดับที่ไม่ต้องแรงมากแล้วก็ไม่ต้องเร็ว
ครับ
ค่ะ
มากให้มันเราซอฟต์ก่อนให้เราคุ้นเคยกับมัน
ซ้อมก่อน <laughs> ครับ
แต่เนี่ยแพทไปอ่านมาก็คือดูคลิปพี่หมวย
ครับ
<laughs> คือเขาบอกว่าแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์เกาหลีแล้วก็มีความแบบเหมือนดูดได้แบบ นิ่มนุ่มนวล
นุ่ม
สมูท
มากคือเป็นคนแอ่บกลัวไงก็เลยแบบเอยทำ
ใช
อืม
การบ้านอันนี้มา
ตัวกลวยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องเลือกเพราะว่ากลวยเนี้ยจริงๆก็มี3แบบนะ
อืม
มีทั้งกลวยพลาสติกอย่างเงี้ยเป็นกลวยพลาสติกเปล่า
อ่า
ครับ
ๆบางแบรนด์ก็จะเป็นกลวยแบบซิลิ
ซิลิ
อ่
โคน
โคน
า
ส่วนอันเนี้ยเขาจะเป็นลูกครึ่งก็คือ
ลูกครึ่ง
2 in 1ค่ะเพราะว่าความพลาสติกอ่ะมันก็มีข้อดีกับข้อเสียเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ข้อดีคืออยู่ทรง
ครับ
อ่า
แต่ข้อเสียคือมันแข็งคุณ
อ่า
อ่า
แม่ก็เจ็บง่ายแต่ถ้าเป็นซิลิโคนมันก็มีข้อดีคือมันนุ่มแต่ข้อเสียคือมันยู่ไม่เป็นทรง
อ่า นุ่ม อ่า
อ่า
เขาก็เลยเอาเนี้ยมาผสมกัน
ผสมกัน
แล้วก็เติมปุ่มตรงนี้เข้าไป
เครื่องมันน่ารักมากอยากจะบอกแบบว่าเหมือนแบบว่าที่ฟัง
ใช่
<laughs> เป็นเออ
เพลงอ่ะเออ
ลำโพงบลูทูธ
ลำโพง
ลำโพงบลูทูธน่ารักมากคือแบบดูไม่เหมือนเครื่องปั๊มนมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ซึ่ง
อืม
มี 2แบบมี2รุ่นถ้าเป็น
อืม
อ่า
แบบว่าออกไปนอกบ้านเราก็ใช้ไซส์เล็กพกพาง่ายเพราะว่าไซส์ใหญ่
ครับ
อืม
มันก็จะปรับตั้งค่าได้เยอะกว่า
โอ
อืม้
มีโคมไฟให้ด้วยนะคะ
อ๋
แบบนี้
ตอนกลางคืนไงแบบว่า
อ การหาไม่เจอ่
ใช
ต้องมีเครื่องฆ่าเชื้อค่ะฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
UV เพราะว่าของใช้ลูกเนี่ยเราต้องให้มั่นใจว่ามันสะอาดทุกชิ้น
สะอาด
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะของที่เข้าปาก ปกติแล้วเวลาเราล้างขวดนมอะค่ะมันจะเป็นการล้างแค่แบบคราบนมนะ
ครับ
ค่ะ
คะซึ่งพอเราล้างแค่คราบเนี่ยมันเป็นการล้างให้สะอาดแต่ว่ามันยังไม่ได้ฆ่าเชื้อ
ค่ะ
วิธีการก็คือว่าเราก็สะบัดให้น้ำเขาแบบว่าเหลือติดข้างขวดน้อย
อืม
อ่า
ที่สุด
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยให้เปิดตู้แล้วก็หงายนะคะถ้า
หงาย
อืม
เป็นตู้อบเนี่ยให้หงายขึ้น
เหรอครับ
หงาย
แล้ววาง
อ๋อ
ขึ้นอ๋อ
เข้าไปเพราะว่า หลอด UV อยู่ด้านบนค่ะเขาจะฉายแสง
อืม
UV ลงมาข้างล่าง
ครับ
อือหือ
แสง UV ก็ลงไปฆ่าเชื้อในขวดนมวิธีการวางเวลาวางเนี่ยก็จะต้องวางให้ขวดนมมันห่างกันได้ด้วย
วางแบบนี้นะคะทุกคนจริงๆแพทเล็งไว้อีกรุ่นหนึ่งเห็นเขาบอกเพิ่งออกใหม่เห็นนะทำการบ้านมารุ่นนี้รุ่นนี้
อ่า ใช
อ่าหม้อหุง่ข้าว
รุ่น <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
คือถ้าเกิดสังเกตไลฟ์สไตล์แพทนะคะก็คือจะเป็นคนชอบไปเที่ยว
อ่
ครับ
ใช่ก็รู้สึกว่าเล็กๆกระทัดรัด
า
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบพกไปได้แล้วอันนี้เห็นเขาบอกเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Duo ค่ะก็คือว่ามันจะมีความล้ำขึ้นมาเพราะว่าหน้าจอสัมผัสเขาเนี่ยจะเป็น
ยังไงคะ เป็นทัช
ดิจิตอล
อ่
ใช
สกรีน
่
า
แล้วก็ ใช้งานเนี่ยได้เหมือนกับรุ่นใหญ่แบบนี้เลยแต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่า
ครับ
เดี๋ยวลองทัชนะคะนี่เปิดแล้วกดเปิดยังไงคะกดตรงนี้อะคะ
เวลาเราจะใช้นะคะเราก็กดเปิดตรงนี้แล้วก็วางขวดนมเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่า ก็ต้องวางหงายเหมือนกันใช่
ใช่วางง่ายเพราะว่านี่ตรงนี้จะเห็นเลยว่าหลอด UV มันอยู่ด้านบน
อ่าแล้วอย่างตัวทัชก็คือเป็นแบบตั้งเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หมวย
ได้ก็คือวิธีการนะคะเราจะกดตรงนี้ค่ะเป็นโหมดนะคะว่าเอาโหมดอะไร
อ่า
นะคะอันนี้คือโหมด dry ใช่ไหมคะอบแห้งอันนี้คือเป็นโหมด
อ่า
storage ก็คือจัดเก็บนะคะ อันนี้เป็นโหมด auto ถ้าเรากด
อืม
auto เนี่ยแล้วเขาขึ้น50นาทีตรงนี้ก็หมายความว่าเขาจะทำงานทั้งหมด50นาทีแบ่งเป็น step แรกเนี่ยอบแห้งก่อนเลยเพราะว่าเราจะต้องให้เขาแห้งก่อน40
อืม
ครับ
นาทีนะคะแล้วก็
ค่ะ
UV 5นาที
มี5 นาที
และ 5นาทีสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการระบายกลิ่นรุ่นนี้เขาจะชื่อว่า UV Duo ก็คือว่าเขาจะมีพัดลม2ตัวช่วยระบายกลิ่นเพราะว่าเวลาเราใช้
ค่ะ
UV เนี่ยมันจะมีกลิ่นนิดนึงราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่
โปรโมชั่น
4,590 บาทราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่
โปรโมชั่น
4,590 บาท
อ่
อุ๊ยตอนแรก
ซึ่ง
า
นึกว่าเครื่องเป็นหมื่น
ราคาเดียวกัน
ใช่
คุ้มมาก
ราคาดีมากนะ
ราคาดีมาก
จริงๆอันนี้นอกจากใช้เป็นตู้อบแล้วก็คือใช้เป็นตู้เก็บขวดนมได้ด้วย
ครับ
อันนี้แนะนำเลยเพราะว่าเวลาเราอบขวดนมเสร็จแล้วค่ะเราไม่ควรจะเอามาวางเรียงๆข้างนอกเพราะในห้องเรามันก็จะมีเชื้อโรคได้จะแนะนำให้ใช้เป็นโหมดนี้ค่ะโหมด storage เขาจะทำงานฆ่าเชื้อก่อนเสร็จรอบแรก
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะฆ่าเชื้อซ้ำทุกๆ3ชั่วโมงครั้งละ1รอบ1 รอบก็คือ1นาทีนะคะทำงานวนไปอย่างเงี้ย72ชั่วโมง
ครับ อืม
อืม
นั่นหมายความว่าเวลาเราอะเปิดเครื่องแล้วหยิบขวดนมออกมาใช้แล้วเราปิดปั๊บ
ปึ๊บ
อีก3ชั่วโมงเขาก็จะฆ่าเชื้อของที่เหลือข้างในให้เรา
อืม
อ่าคือ standby พร้อมใช้ตลอดเวลา
ใช่เมื่อไหร่เราจะใช้เราก็ค่อยมาเปิดแล้วหยิบออกมา
ดีมาก
ครับ
ใช้
เฮ้ยไม่หนัก
ไม่หนัก
ยกได้
ยกได้อะไปต่างประเทศเลย
ติดรถ เอาต่างจังหวัดก่อนไหมเบา
<laughs> เรามีที่บ้านแล้วเครื่องชั่งน้ำหนักเราไปแอบซื้อมาแล้วใช่ของ Prince and Princess เป็นสิ่งแรกที่คุณแม่ซื้อเลยเพราะคุณแม่อยากชั่งน้ำหนักลูก
ๆได้ อืม
แนะนำตัวนี้เลยเป็นกล้องวงจรปิด
อ้
อ่
จริงๆแล้วเราก็
าว
า
คือหลักการเหมือนกล้องวงจรปิดแหละแต่เราจะเรียกเขาว่าเป็น
น่ารักมาก
กล้อง AI ไว้ดูลูกที่บ้านหรือ
ครับ
อื
Baby AI Baby Monitor
อ่าฮะ
เขาจะทำหน้าที่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงแทนเราเพราะว่าเวลาเราทำงานของน้องบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลามานั่งจ้องบนจอใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เขาอะจะสามารถตั้งค่าได้ว่าถ้าลูกร้องเมื่อไหร่ให้เตือนด้วย
อ่า
อื ม
เราจะได้รู้ว่าลูกตื่นแล้ว
ครับ
โอ
หรือถ้าลูกนอนหลับไปแล้วแบบเด็กไม่ขยับตัวนานอะเราก็จะต้องกังวลใช่ไหมเขาจะแท็กให้ได้ด้วยว่าเด็กไม่ได้ขยับตัวนานแล้วจะส่งสัญญาณมาบอกเรา
้ เฮ้ยดี
แจ้ง
ให้เรามั่น
มาก
ด้วยว่าไม่ขยับ
ใช่เพราะว่าเขาใช้ระบบ AI
ฮะ
ติดทุกมุม
ไม่ได้ <laughs> เยอะไปเยอะไป
<laughs>
พอเรามีเครื่องปั๊มนมเสร็จแล้วเราจะมาให้ลูกเราดื่มเราก็ต้องมาละลายก่อน
ครับ อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาเป็นตัวนี้เลยค่ะน้ำนมเป็นถุงเนี่ยเราสามารถหย่อนลงไปอย่างนี้แช่เลยก็ได้
ตัวไหนค่ะ เอาไปใส่เลยได้เลย
อืม
โดยที่เราสามารถตั้งค่าได้นะคะว่าเราจะใช้เป็น warm หรือเป็น default แบบนี้ถ้าเรากดเป็น default เนี่ยเขาก็จะ
อืม
เดินเครื่องให้อัตโนมัติถ้าเกิดว่าเราจะเป็น warm เนี่ยค่ะเราก็สามารถตั้งค่าได้ว่าเราจะเอาอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเราอุ่นให้มันร้อนมากเกินไปนมจะเสียคุณค่าทางอาหาร
อ๋
ค่ะ
เราจะต้องอุ่นให้เขาอยู่ในระดับใกล้เคียงกับ
อ
พอดี
อุณหภูมินมตัวแม่
ครับ
ก็คือประมาณสัก37องศาเขาจะให้เราเห็นเลยว่าตอนนี้นะอุณหภูมิในน้ำเนี่ยอยู่ที่29
อ่า
อ๋อ
องศาแล้วมันก็จะ ค่อยๆร้อนขึ้นตามที่เราตั้งไว้
ครับ ถูกมากนะ
ต้องมีทุกบ้านนะคะหรือคนไหนจะแบบซื้อเป็นของฝากก็ได้เนาะเป็นของขวัญดี
ใช่ ใช่ จริงๆตัวนี้แบบว่า work มากนะเพราะว่านอกจากเราอุ่นนมละลายนมได้เนี่ยเอาไว้อุ่นอาหารได้
โอ
เอาไว้แบบว่าฆ่าเชื้อขวดนมก็ได้
้
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าไม่อยากยกเครื่องนั้นไปใหญ่เกินไป
ครับ
ยกเป็นอย่างนี้ก็แบบฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำ
ไอ้น้ำอืม
ก็คือจะเป็นลักษณะการคว่ำลงไปแล้วก็ไอน้ำก็จะไปฆ่าเชื้อก็คือ
ความอ่า ครับ
ย่อมๆอ่ะอบแค่2ขวดพอ
ครับ
อ่าค่ะ
ใช่ก็คือว่าถ้าเราเป็นลักษณะการอุ่นนะคะก็จะใส่น้ำสูงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะการฆ่าเชื้อจะใส่น้ำแบบเขาจะมีช่องรู
ใช่ใช่
อ่
ใส่แค่
อ๋อมี
า
มันอยู่ในช่องเขา
บอกมีขีดบอกใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าเราออกแต่เป็นไอน้ำแล้วตรงนี้ก็คือมีเป็นตะแกรงเวลาเราร้อนปุ๊บเราก็ยกขึ้นมาไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวมือเราจะไปโดนน้ำร้อนหรือเปล่า
อืม อ่า ครับ
มาร้าน Baby Gift มีตัวช่วยแบบ
ง่ายมากนะทุกอย่างจะง่าย
ใช่
รู้สึกทุกอย่างง่ายไปหมด
ใช่แล้วก็น้องๆที่นี่ก็สามารถให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำ
คำแนะนำ
ใช
คำแนะนำแบบนี้ได้ด้วยเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะถูกอบรมมาอย่างดีเราจะ
่
ครับ
มีการอบรมน้องพนักงานขายเนี่ยทุกสัปดาห์เลย
เจดอะไปดูตั้งแต่รู้ว่าแพตตี้ท้อง
ป่ะคะ อ่า
แล้วก็เดินเข้าไป
อืม
Baby Gift ที่คริสตัลพาร์คนี่แหละ
ใช่
อืม
แล้วก็ไปดูรถเข็นดูคาร์ซีทดูนู่นนี่นั่นพนักงานน้องๆคือแบบ แนะนำดีมากทั้งทั้งที่ผม
เขาน่ารักมาก
ค่ะ
มาบอกว่าเอ้ยผมยังไม่ซื้อนะผมมา
ซื้อนะเออ
อืม
ดูก่อนมาเก็บข้อมูล
มา
อืม
ใช
ก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
่
ค่ะ
น้องๆเขาเต็มใจอธิบายได้เต็ม
ใช
ที่เซ็
่
ที่แบบ
นทรัลเวิลด์ที่เราไปเหมือนกันเนาะตอนนั้น
ใช่
อืม
พี่ผู้ชายด้วย
อันเนี้ยน่ารัก
มา
อืม
มาก
แบบว่า แนะนำแบบอุปกรณ์ปั๊มนมแพะ
คอนเซปต์ของ Baby Gift คือเราเข้าใจว่าแบบการเลี้ยงลูกมันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ครับ
ค่ะ
ยิ่งแบบในยุคนี้ช่วยให้แบบคุณพ่อคุณแม่สบายใจเบาใจว่าเอ้ยไม่ต้องกังวลนะทุกสิ่งเนี้ยเรามีพร้อมเพื่อให้แบบเราสนุกไปกับการเลี้ยงลูกเราจะได้มีเวลาไปดูแลลูกเต็มที่
ครับ อืม
เอาเป็นว่านะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะมี baby นะคะบอกเลยว่าให้มาที่ร้าน
ครับ
Baby Gift นะคะสาขาใหม่นะคะราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าโอ้โหของเยอะมากแล้วก็
ของเยอะมากๆที่จอดรถสะดวกสบาย
ใช่แบบ
ลงทางด่วนปุ๊บถึงเลย
ถึงเลยคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะต้องชอบสาขานี้แน่นอน
ใช่ครับ
โอเควันนี้ไปแล้วค่ะแต่ vlog หน้าน่าจะเป็น vlog เกี่ยวกับคลอด baby แล้วเพราะว่าตอนนี้คือ
ใช่ ใกล้ละ
ใกล้แล้วคือเต่งมากไม่ไหวแล้วนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใกล้มาก ครับ ครับขอบคุณนะครับ
subscribe ช่องแพนนะคะบ๊ายบายค่ะ